KONDOsan.
กาลครั้งหนึ่ง แม่ไก่ตื่นขึ้นและกรีดร้องดังลั่นฟาร์ม
ไข่ของฉัน ไข่ของฉัน กระตากกระตาก
แพะนักประดิษฐ์ได้ยินเสียงร้องและวิ่งไปที่เล้าไก่ เธอตกใจกับสิ่งที่เห็นไข่ทั้งหมดหายไปและมีลูกบอลหลากสีมาแทนที่
เจ้าหมาป่าต้องชดใช้
แพะนักประดิษฐ์มองไปรอบๆ ประตูเล้าไก่ไม่ปรากฏร่องรอยแตกหัก และทุกอย่างดูเหมือนจะปกติ
ทำไมถึงคิดว่าหมาป่าทำ
แล้วจะเป็นใครไปได้ล่ะ
พวกคุณออกไปก่อน ฉันจะได้ตรวจสอบสถานที่อย่างละเอียด
แพะนักประดิษฐ์ตรวจสอบทุกๆอย่างโดยใช้แว่นขยายของเธอเอง ลูกแพะน้อยพบรอยเปื้อนสี รอยกีบเท้า และเศษผ้าติดอยู่บนลวด
ไม่ใช่เจ้าหมาป่า
แพะนักประดิษฐ์เล่าเรื่องที่พบให้แม่ไก่ฟัง แม่ไก่ต่างก็ประหลาดใจ
ฉันต้องการเวลาให้แน่ใจว่าตามมาถูกทาง ฉันจะตรวจเบาะแสอีกครั้งไม่ต้องห่วง ฉันจะหาไข่ให้
ในตอนนั้น หมาป่าผู้ไม่รู้เรื่องแอบเข้าทางหน้าต่างเพื่อขโมยไข่ มันซ่อนตัวอยู่หลังกองฟางและรวบรวมบอลหลากสีเพราะเข้าใจผิดว่าเป็นไข่
หมาป่าเหรอ นายมาทำอะไรที่นี่ ถ้าพวกแม่ไก่เจอเข้า นายต้องแย่แน่ๆ ไปจากที่นี่เดี๋ยวนี้นะ
หมาป่าไม่สนใจและยังคงเก็บไข่ต่อไป ในตอนนั้นเองแม่ไก่เข้ามาที่เล้าไก่และเห็นสิ่งที่หมาป่าทำพวกมันโกรธมาก
พวกเราลุย ใช่
โอ้อ้าวโอ้โอ้ยอย่าอย่าโอ้ยอย่าจับชนะช่วยด้วย
ออกไปเลย
สัตว์ที่อยู่ในฟาร์มกำลังจะลงโทษหมาป่าตอนที่แพะนักประดิษฐ์ตะโกนห้าม
หยุดนะเขาไม่ได้ทำ
อ้าว ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ฉันเหรอ
ไม่ใช่ คนที่เอาไข่ไปก็คือแพะสไตลิสต์ รอยกีบเท้า เศษของเสื้อผ้า รอยเปื้อนสีบนพื้น มันชี้ไปที่เธอ เฮ้ย
ฮะ
สัตว์ในฟาร์มต่างสงสัย พวกมันตัดสินใจไปหาแพะสไตลิสต์ เธอคือคนที่เอาไข่ไป ที่จริงเธอกำลังตกแต่งไข่เพื่อทำเซอร์ไพรส์แม่ไก่และฉลองวัน Hen Day
เอ้ย ฉันนึกว่าจะตกแต่งมันได้เสร็จทันเวลา ขอโทษนะถ้าฉันทำให้ตกใจกัน ฉันระวังมากที่จะไม่ทำให้ไข่แตก เลยไม่รู้ว่าตอนนี้กี่โมงแล้วอ่ะ อืม
อืม
งั้นนี่ฉันเอาอะไรมา
อืม
เปลือกไข่เปล่าเหรอ
อืม
สุขสันต์วัน Hen Day สาวๆ
นายยังอยู่อีกเหรอ จับตัวไว้เลย
หาอุ้ยอ้าว
นี่แน่นี่แน่
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอ้าวอ้าว
จัดการ จะหนีไปไหน
โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในประเทศที่หนาวจัดยังมีเด็กน้อยสองคนที่เป็นเพื่อนบ้านกัน พวกเขาเป็นเพื่อนที่ดี เด็กหญิงชื่อว่าเกอร์ด้าและเด็กชายชื่อคาย พวกเขาเล่นด้วยกันตลอดเวลา ทุกๆคืน ยายของเกอร์ด้าเรียกพวกเขามานั่งหน้าเตาผิงและเล่านิทานให้ฟัง คืนนั้นคุณยายเล่านิทานเรื่องราชินีหิมะ
เด็กๆ ราชินีหิมะเป็นสาวสวยมาก มีตาสีเขียวเข้ม แต่เธอกลับชั่วร้ายมากๆ เธอใช้รถเลื่อนเพื่อหลอกเด็กๆ จับพวกเขาและสาปเขาเป็นรูปปั้นน้ำแข็งเหมือนผมเธอ หัวใจเธอทำมาจากน้ำแข็ง
คุณยายน่ากลัวจังเลย ถ้าเธอมาที่บ้านของเราล่ะ เราต้องปกป้องตัวเองจากเธอนะคะ
เด็กๆจ๊ะ เรื่องนี้ที่จริงเป็นเรื่องจริงนะ ขอร้องอย่าไปกับคนแปลกหน้านะ ถ้าเธอไป เรื่องไม่ดีจะเกิดขึ้นกับพวกเธอ
วันต่อมา คายและเกิด้าออกจากบ้านไปแข่งรถเลื่อนที่ชานเมืองที่เต็มไปด้วยหิมะ คายยังคงคิดเรื่องนิทานที่คุณยายเล่า
เกอด้า เมื่อคืนตอนกลับไปนอนเนี่ย ฉันคิดอะไรบางอย่างได้ เธอว่าราชินีหิมะละลายได้ไหม ถ้าหากว่าเราพาเธอไปใกล้ๆกองไฟเนี่ย เธออาจจะละลายนะ วิธีเนี้ยคำสาปแช่แข็งเด็กๆ จะถูกทำลายได้อะและพวกเขาก็จะเป็นอิสระ
พูดเบาๆหน่อยสิคายเธออาจจะได้ยินแล้วโกรธมากนะ เราต้องระวังนะ
ฉันจะละลายราชินีซะ <laughs>
ที่จริง ราชินีหิมะได้ยินกระทั่งเสียงกระซิบในทุกแห่งของประเทศ หลังจากได้ยินคายหัวเราะและล้อเลียนเธอ ราชินีตัดสินใจจะพาคายมาที่วังของเธอ และสาปให้เขาเป็นรูปปั้นน้ำแข็งตลอดกาล เธอส่งรถเลื่อนกวางเรนเดียร์ไปที่ที่เด็กๆอยู่
โอ้ โอ้ พระเจ้า รถเลื่อนอะไรสวยขนาดนี้เนี่ย เธอว่าเราขึ้นไปลองนั่งดูดีไหมเกอร์ด้า จากนิทานที่ได้ฟังเนี่ยราชินีหิมะก็มีรถเลื่อนเหมือนกันนะ แต่ไม่น่าใช่คันนี้หรอก ดูสิมันสวยแค่ไหนอะฮะ มันหุ้มด้วยเงิน แล้วก็แวววาวมากเลย
ไม่นะคาย อย่าขึ้นไปจำที่คุณยายพูดได้ไหม เธอเตือนเราไม่ให้ขึ้นรถเลื่อนของคนแปลกหน้านะ เธออย่าขึ้นไปเลย
แต่มันสวยมากเลยนะ ฉันจะนั่งแค่นิดเดียวก็ได้ แล้วก็จะรีบลง
ทันทีที่คายขึ้นไปบนรถเลื่อน เจ้าเรนเดียร์ก็ออกตัวพุ่งขึ้นไปบนฟ้า แค่ไม่กี่วินาที พวกเขาก็หายไป ราชินีพาตัวเขากลับไปที่ปราสาทของเธอ คายกลัวมาก แล้วก็เสียใจที่ไม่ยอมฟังคำเตือนของเกอร์ด้า แต่มันสายเกินไป หลายเดือนผ่านไป พวกเขาไม่ได้ยินข่าวจากคายอีกเลย เกอร์ด้าเสียใจมากและร้องไห้ตลอดเวลา เธอเฝ้ารอข่าวของเพื่อนสุดที่รัก เพื่อนสนิทของเธอหายไป แต่เธอมั่นใจว่าราชินีหิมะจับตัวเขาไป หลายฤดูผ่านไป หิมะละลายและหน้าร้อนก็มาถึง เกอร์ด้าเป็นกังวลมาก จนในที่สุดก็ไปคุยกับคุณยายของเธอ
คุณยายคะ หนูจะออกไปตามหาใคร หนูเป็นห่วงเขามากๆ และหนูคิดถึงเขามากด้วย ได้โปรดให้หนูไปนะคะ
แต่มีเงื่อนไขนะเกอร์ด้ายายเชื่อในหนูมาก และหนูก็เป็นเด็กที่กล้าหาญแต่ยายมีกระจกวิเศษและยายอยากให้หนูเอามันไปด้วย
แต่กระจกนี้มีประโยชน์อะไรเหรอคะคุณยาย
เมื่อหนูเผชิญหน้ากับราชินีหิมะทำให้เธอมองไปในกระจกให้ได้ แล้วหนูจะรู้ถึงประโยชน์ของมัน
เกอร์ด้าใส่กระจกลงในกระเป๋าเธอและจากไป ขณะที่เดินผ่านป่า เธอผ่านกระท่อมเล็กๆ เธอเคาะประตูเพราะเธอเหนื่อยและต้องการพักสักหน่อย หญิงชราที่น่ารักเปิดประตู ที่จริงเธอเป็นนักเวทที่ร่ายคาถาเก่งมาก
เข้ามาสิสาวน้อย เรากำลังรอเธออยู่ ฉันรู้ว่าทำไมเธอมา และฉันจะช่วยเธอเอง เธอกำลังตามหาเพื่อนรักคาย แมวฉันคอตตอนจะบอกเธอว่าเขาอยู่ไหน
เหรอคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ
เกอร์ด้าไปนั่งข้างคอตตอนที่นอนสบายบนหมอนใกล้กองไฟทันที
คอตตันที่รัก ทำยังไงฉันถึงจะหาใครเจอ
เมียว มีเด็กผู้หญิงเล็กๆในกระท่อมที่ท้ายป่า เขาบอกให้ไปส่งเธอทันทีที่เธอมาถึง เขารู้ว่าเพื่อนเธออยู่ไหน เมียว
เกอร์ด้ากล่าวขอบคุณและจากมา เธอเดินและเดิน เมื่อเธอถึงกระท่อมที่ท้ายป่า ฟ้าก็ค่ำซะแล้ว เด็กน้อยได้พบเธอก่อนที่เธอจะมาถึงและยังไม่ทันได้เคาะประตูบ้าน
ยินดีต้อนรับเกอร์ด้า ฉันกำลังรออยู่เลย นั่งตรงข้างๆกองไฟแล้วกินอะไรสักหน่อยนะ
ฉันเหนื่อยและหิวมากๆ ขอบคุณมากเลยจ้ะ ขอบคุณจริงๆ
หลังจากกินและนอนพัก พรุ่งนี้ฉันจะส่งเธอไปที่วังของราชินีหิมะ ไม่ต้องห่วง
ในตอนเช้า พวกเขาไปที่โรงนาที่ด้านหลัง ที่นั่นมีกวางเรนเดียร์แสนสวยสองตัว เด็กน้อยคนนั้นไปคุยกับกวางเรนเดียร์ กระซิบที่หูของพวกมันให้พาเกอร์ด้าไปที่วังของราชินี ทันใดนั้นรถเลื่อนแสนสวยก็พร้อมเดินทาง
โอ้ ฉันไม่รู้ว่าจะขอบคุณที่ช่วยฉันยังไงเลยล่ะ
เดินทางดีๆ อย่ากลัวเลย เรนเดียร์ของฉันจะพาเธอไปที่วัง และเธอจะได้พบเพื่อนของเธอคาย เอานี่ไปด้วย
เกอร์ด้าออกเดินทางด้วยกวางเรนเดียร์ที่ลากรถเลื่อน พวกมันเดินทาง2-3 วัน ทุกแห่งปกคลุมไปด้วยหิมะขาว ขอบคุณเด็กน้อยที่ให้เสื้อโค้ทตัวหนากับเกอร์ด้า หมวกและผ้าห่มด้วย
ฉันได้ผ้าห่มที่แสนอุ่นระหว่างเดินทางบนรถเลื่อน ฉันคงมีความสุขถ้าได้นั่งมากับคาย หวังว่าขากลับเราจะได้นั่งด้วยกัน
หลังจากเดินทางเป็นวันๆ พวกเขาก็มาถึงหน้าปราสาทสีขาวที่ทอแสงประกาย เกิด้ารู้ว่าพวกเขามาถึงปราสาทของราชินีแล้ว
เรนเดียร์ที่รักรอฉันตรงนี้นะ ฉันจะเข้าไปพาเพื่อนของฉันออกมาทันทีเลย
เธอเข้าไปในปราสาททันที ทุกอย่างทำด้วยน้ำแข็งและปกคลุมไปด้วยน้ำแข็ง เธอมองไปรอบๆปราสาททั้งหลัง แต่กลับไม่พบใครสักคน
ใคร ใคร นายอยู่ไหนนะใคร ฉันหานายไม่เจอเลย
เสียงเธอดังสะท้อนในปราสาทที่ว่างเปล่า ในที่สุดเธอเปิดประตูของห้องที่อยู่ชั้นบนสุด ทันใดนั้นเธอก็เห็นคาย เขายืนนิ่งเหมือนรูปปั้นตรงกลางห้อง
ใคร ใคร ตื่นสิ พูดกับฉันหน่อย ฉันคิดถึงนายมากเลยนะเพื่อนรัก ในที่สุดก็หานายจนเจอ
เธอร้องไห้และถูมือไปทั่วๆ และพยายามละลายน้ำแข็ง เธอร้องไห้และร้องไห้มาก จนน้ำตาของเธอเริ่มละลายน้ำแข็งรอบตัวคาย ทันใดนั้นคายก็มีชีวิตและเริ่มพูดได้
โอ้ เกอร์ด้าฉันรู้ว่าเธอต้องมาหาฉันแน่ ฉันคิดถึงเธอเหมือนกันนะ และฉันก็ดีใจที่ได้เห็นเธอด้วย
เอาไว้เราค่อยคุยเรื่องทั้งหมดกันนะคายเราต้องออกไปจากที่นี่ทันที
อืม
ในตอนนั้น ราชินีน้ำแข็งกลับมาถึงปราสาท และเดินไปในห้องที่ที่พวกเขายืนอยู่ เธอน่ากลัวมาก เกอร์ด้าได้พบเธอเป็นครั้งแรก ด้วยผมยาวสีขาวและดวงตาสีเขียวเข้ม ราชินีหิมะเป็นผู้หญิงที่สวยมาก ราชินีเริ่มตะโกนด้วยความโกรธ
กล้าดียังไง เข้ามาในปราสาทของฉันโดยไม่ขออนุญาต แถมยังละลายรูปปั้นฉันด้วย ถึงตาเธอละ หาเรื่องเองนะ เธอจะต้องเป็นหนึ่งในรูปปั้นของฉัน <laughs>
เกอร์ด้ากลัวมาก แต่เธอรู้ว่าเธอต้องยืนหยัดต่อสู้กับราชินีหิมะ ทันใดนั้น เธอก็นึกถึงกระจกที่คุณยายให้มา
ฉันไม่เคยเห็นใครที่สวยเท่ากับท่านมาก่อน แต่น่าเสียดายหัวใจท่านไม่สวยเอาซะเลย ฉันเสียใจกับท่านจริงๆ ท่านจะสาปฉันให้เป็นรูปปั้นน้ำแข็งก็ได้ แต่คุณยายส่งกระจกมาให้ท่าน เป็นของกำนัน ลองส่องดูสักครั้งไหม
ส่งกระจกมาสิ ทำไมเธอถึงส่งมันมาให้ฉันล่ะ
ราชินีหิมะรับกระจกไว้ในมือและต้องตกใจ เพราะภาพสะท้อนในกระจกคือเธอตอนวัยเยาว์ เธอเคยเป็นสาวน้อยน่ารักที่มีผมยาวสีทองและดวงตาสีเขียวเข้ม
โอ้พระเจ้า เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ในเวลานั้นฝุ่นละอองโอบล้อมรอบราชินี เธอเล็กลงและเล็กลงจนกลายเป็นเด็กน้อยแสนสวย ปาฏิหาริย์บังเกิดขึ้นแล้ว กระจกคือเวทมนต์ตัวจริง ใครก็ตามที่ส่องกระจกจะเห็นตัวตนที่แท้จริงของเขา ดูเหมือนว่าราชินีหิมะตอนเด็กๆจะเศร้ามาก เพราะไม่มีใครเล่นกับเธอเลย วันหนึ่งนักเวทบอกกับราชินีว่าเธอต้องทำโทษพวกเขาและถามว่าเธออยากแก้แค้นคนที่ไม่ยอมเล่นกับเธอไหม เพราะความเศร้าในวัยเยาว์เธอเลือกตัดสินใจผิดและตอบตกลง นักเวททำให้เธอกลายเป็นราชินีหิมะและทำให้จิตใจเธอชั่วร้าย เพราะกระจกทำลายคำสาปที่น่ากลัว ตอนนี้ทุกคนมีความสุข
ขอบคุณมากนะ ฉันปลอดภัยแล้วล่ะ หัวใจฉันเต็มไปด้วยความมีน้ำใจอีกครั้ง
คายและเกิดากลับไปหากวางเรนเดียร์และปลุกมัน พวกเขาเดินทางกลับไปทางเดิม และกลับไปยังวันที่พวกเขามีความสุข และแน่นอนกลับไปหานิทานของคุณยาย